สวัสดีจ้าท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเด้อจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ด มาฝากมาตอนให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าก่อนสิไปรับชมข้อมูลแนวทางยายไพไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นำในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าล่างตรงมาสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ยายไพศรีก็สิขยายให้เบิ่งเนาะจ้า ล่างตรงว่าสั่นจ้าเพิ่นมีมาหกชุดเนาะจ้าเพิ่นก็มีแปดแปดแปดศูนย์แปดสองเก้าแปดเก้าศูนย์และเก้าสองเด้อจ้าเพิ่นบอกเน้นๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นให้เก้าเจ็ดเด้อจ้า เน้นว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเน้นเก้าแปดเด้อจ้าพี่น้อง ข้างล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะล่างตรงๆว่าสั่น อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลว่าสั่นแอดโอมเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา แปดเก้า สามตัวเพิ่นก็มีสองแปดเก้าแล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าข้อมูลท่านอันนี้แอดลุงลุงว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าหวยไทยหวย อีสานเหนือว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาสามตัวเพิ่นก็มี เก้าห้าแปดหกห้าแปด สามห้าหกสองตัวเพิ่นก็มีเก้าห้าเก้าแปด ห้าแปดและหกแปดเนาะจ้าโอ้เก้าแปดมีอ่านมาสามอาจารย์ก็มีสามอาจารย์แล้วเนาะจ้าเนาะเก้าแปดงวดนี้ อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นก็บอกว่าบนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแอดไต่ฟ้าเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็บอกว่า มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า สองศูนย์ หกแปดหกเก้าและหกศูนย์เนาะจ้าขอบคุณแนวทางอาจารย์แอดไต่ฟ้าเนาะจ้า ท่านต่อไปได้เนาะจ้าอันนี้เป็นของ อาจารย์ สามารถเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลมาสั่นจ้า สามตัวเพิ่นก็มีสามห้าแปด แปดเจ็ดสี่ชุดท่องเพิ่นก็มีสามห้าสามแปด ห้าแปด แปดสี่แปดเจ็ด เจ็ดสี่สั่นจ้า บนล่างรูด แปดกับเจ็ดว่าสั่นเนาะจ้า ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแอดสุยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้แปดหนึ่งแปดสาม แปดเก้าสามหนึ่งสามเก้าและเก้าหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้านี่เพิ่นบอกว่าแอดทอนว่าซั่นเพิ่นว่าเข้ามาสิบห้างวดซ้อนแล้วจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าว่าซั่นจ้างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าสิบหกกุมภาพันธ์ว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้ วิ่งแปดล่างเด้อจ้าพี่น้อง แอดทอนนะจ้าท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้ของแอดกรกาฬสินธิ์เนาะจ้างวดที่แล้ว เข้ามา สองงวดแล้วเนาะจ้าที่เอามาให้เบิ่งอันนี้งวดมึงหาเพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดกับเขาเก้าเจ็ดเนาะจ้างวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าสิบหก กุมภาพันธ์สั่นจ้าเพิ่นก็มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามสี่สามห้าสามเจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ดและห้าเจ็ดเนาะจ้าเนาะของ อาจารย์กรกาฬสินธิ์เนาะจ้า อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เลขวิ่งสายทหารเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาแล้วเพิ่นก็ให้มาหนึ่งว่าสั่นสามล้านขอให้โชคดีขอให้โชคดีจงเป็นของทุกท่านเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าโฉมงามตาว่าสั่นจ้าสิบหกกุมภาพันธ์เนาะเพิ่นก็ให้มามีสามศูนย์ แปดศูนย์สามสองแปดสอง สามสี่แปดสี่ สามเก้าและแปดเก้าเนาะจ้าโสมงามตาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้านี่เพิ่นบอกว่าพี่ใหญ่ว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นให้เด่นแปดกับเก้าเนาะจ้าเพิ่นก็มีแปดหนึ่งแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสามว่าสั่นสามตัวเพิ่นก็มีเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดสามแปดแปดหนึ่ง แปดแปดสามว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเอื้อยลาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้บนมาว่าสั่นสี่เก้าสามสองตัวเพิ่นก็เก้าสามเนาะจ้าเนาะข้างล่างเพิ่นก็ให้ศูนย์เก้าตัวเดียวแขนๆเลยเนาะจ้าเนาะขอบคุณแนวทางเอื้อยลาเด้อจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้ ข้างบนเพิ่นก็ให้มา สองแปดหนึ่งว่าสั่นจ้าข้างล่างเพิ่นก็มีสามห้าสามหกและสามเก้าเนาะจ้า อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้งวดที่แล้วแอดพิมพ์มาสั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขา เพิ่นให้เจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ดเนาะจ้าข้างบนเนาะ งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาสามตัวเพิ่นก็มีสี่สี่ชุดเนาะจ้าเพิ่นก็มีเจ็ดสองศูนย์สี่หนึ่งสี่สามหกสองสี่ แปดสองห้า สองตัวเพิ่นก็มี สองศูนย์ สี่สาม สองสี่ สองห้า หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม เจ็ดสอง และหกเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้วิ่งสองกับสี่เนาะจ้าตัวการเพิ่นก็มีสองสามกับหกสี่เด้อจ้าขอบคุณแนวทางแอดพิมพ์เนาะจ้าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าถ่ายรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะสิบหกกุมภาพันธ์ว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาสามสาม สามหนึ่ง สามแปด แปดสาม แปดศูนย์และแปดแปดว่าซั่นจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สิบสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหางเดียวแตกเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาหนึ่งสี่ตัวเดียวเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้มันก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะจ้าเดี๋ยวก็ ขยายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นให้เขาเก้าเจ็ดเนาะจ้าเก้าเจ็ดว่าซั่นจ้างวดนี้ โอ้ยคือบ่ค่อยชัดแท้เนาะ จะขยายอีกเนาะจ้างวดที่แล้วก็เขาเก้าเจ็ดงวดงวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าล่างเพิ่นบอกว่าสามเก้าห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นก็มีสามหกห้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปด ห้าเก้าสี่แปดเน้นเน้นสามเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวครับผมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งสามเนาะจ้ามันก็เข้าหลักร้อยงวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นตัวเดียวหกบนเด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าที่เขามารับชมรับฟังและขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีได้ให้มานำแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะก็ขอให้ทุกคน ลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าเว้าผิดอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า